สวัสดีครับ ตอนนี้ เรากำลังมาเปิดร้าน ก็เก้าโมงกว่าแล้วครับ วันนี้มาสายหน่อย หลังจากภารกิจเมื่อวานหนักหนาสาหัส นี่เป็นขั้นตอนการเปิดร้านครับ มาดูกันว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับ อันแรกเราเก็บกวาดร้านจากเมื่อวานนะครับ ซึ่งปิดร้านหนีไปเลยครับ เปิดเนี่ย <laughs> ปิดตัดเด็ดปิดหนีเลยว่ะนะ
เนี่ย
ลูกค้าเยอะหน่อย
ใครเยอะก็ส่งเขานะเดี๋ยวใกล้ปีใหม่อะ โละโละอะไรนะ
ไปไหนไม่ได้หลวงพ่อพี่ไหน
ไม่รู้จะไปไหนเนี่ย
ผมจะไปนู่นวัดเออวัดโบสถ์ญาติเขาทำบุญขึ้นบ้านใหม่พอดี
เออ
ก็เลยไม่ไม่ได้ไปเที่ยวไหน
ไม่รู้จะไปไหนเนี่ย
นัดทำ
ปีใหม่ได้งานแต่งว่ะ
ฮะงานเยอะแยะ
โอ้หลายใบแล้วนะกาดงานแต่งนี่ว่ะ
เออวันนั้นไปงานเพื่อนมาเห็นว่าสามสิบยังไงเนี่ยเนี่ยแถวปากแคว
แควนี่
บ้านใครวะเดี๋ยว
บ้านนู่นน่ะวัง
น้องปีแป้งอ่ะ
วังอีดังอ่ะ
อ๋อ
วังอีดังอ่ะ
เออ
ลูกแต่งลูกไอ้แมวอ่ะ
อืม
แมวแคว ลูกไอ้แมวแต่ง ไอ้ทวนนี่ ทวนฝั่งโน้นนี่ก็วันที่สองอ่ะ
เออ
วันที่หกไปนู่นนี่ก็โหห่างตลาดด้วยนะ
อยู่ญาติเยอะ
โอ้โหไม่ไหว
<laughs> ถึงเวลาก็มาเพียบอ่ะ
อืม ไอ้พวกมาส่งหมูเอง
อ๋อ
ส่งหมูก็ส่งหมูแหละ
ครับ
ลูกมันได้กันเสือกได้กันอ่ะ
อืม
ร้านเดียวกันแหละ ลูกสาวสาวชายชอบเอาไว้สองหมูด้วยกันเลย เดี๋ยวไอ้หมด งานแต่งเดี๋ยวงานบวชไม้ก็
ครับ
โอ้
ต่อเนื่อง
<laughs> ยึดเลย เดี๋ยวงานบวชมาเลยพี่แก หมดแต่งชุดแต่ง เช่าเหนาลมอ่ะ
ฮะ ครับ
ลมพัดนั่น
ถ้าหนาวเฉยไม่ได้แล้วก็ลมมันพัดเดี๋ยวหนาวมา
อืม หนาวลม ลมพัด ลมพัด
เอาไปนั่ง
ตำรวจโทเว บอกว่าคณะกรรมการด้านกฎหมายของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้มอบหมายให้ทีมทนายความยื่นฟ้องต่อศาลแพ่ง สิบสาม คดีค่ะ โดยฟ้องบุคคลที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะต้องร่วมกันรับผิด ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้ผู้เสียหาย อันได้แก่นางสาวอรชร ผู้ขับขี่รถเก๋งคันที่เกิดเหตุ บิดามารดาหรือผู้ปกครองของผู้ขับขี่รถคันที่เกิดเหตุ ผู้ครอบครองรถ ผู้ให้ยืมรถไป รวมทั้งบริษัทผู้รับประกันภัยรถคันดังกล่าว ซึ่งศาลมีคำสั่งรับฟ้อง และนัดชี้สองสถานหรือสืบพยานโจทก์ในช่วง เก้านาฬิกาของวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ในส่วนของคดีอาญาค่ะ พนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีเยาวชนและครอบครัวหนึ่ง ได้เป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวอรชร ต่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลางในข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหาย ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ได้รับอันตรายแก่กายสาหัส และได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ รวมทั้งข้อหาขับขี่รถขณะใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ ซึ่งคณะกรรมการได้มอบหมายให้ทนายความของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
อ๋อประเทศถนนลงตายหมดแล้วนะ
เป็นตัวแทนผู้เสียหายยื่นคำร้องขอเป็นโจทก์ร่วมในคดีดังกล่าว ซึ่งศาลก็อนุญาตให้ผู้เสียหายเข้าเป็นโจทก์ร่วมแล้วนะคะโดยขณะนี้คดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลนายปกป้องยังบอกด้วยว่าตามกำหนดเดิมคดีนั้นจะสิ้นสุดการสืบพยานโจทก์และจำเลยภายในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ
สวัสดีครับ กลางคืนเหรอ กลางคืนเลือกได้เลยตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
แต่เนื่องจากเกิดปัญหาอุทกภัยครั้งใหญ่ศาลจึงเลื่อนการสืบพยานโจทก์ออกไปเป็นวันที่
ไม่มีว่าง
ยี่สิบยี่สิบห้า
กี่คน
และ ยี่สิบเจ็ด เมษายน
ครับครับ
แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือ สามถึงสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากนั้นจะสืบพยานจำเลยในวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบเจ็ด สิบแปด และ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ แต่ว่าจำเลยได้ยื่นคำร้องขอพิจารณาคดีลับหลัง โดยอ้างว่าคดีมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน สิบ ปี และในโอกาสที่อุบัติเหตุในครั้งนี้ผ่านมาครบรอบ หนึ่ง ปีค่ะ บรรดาญาติๆของผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว และวินรถจักรยานยนต์รับจ้างข้างศาลารอรถประจำทาง ประตูวิภาวดีรังสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตบางเขน ก็จะร่วมกันทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ที่บริเวณศาลารอรถประจำทาง ข้างประตูวิภาวดีรังสิตในช่วงเวลา สิบโมงเช้าวันนี้นะคะ เพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะส่วนบรรดานักศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ต้องสูญเสียเพื่อนร่วมสถาบันจากอุบัติเหตุดังกล่าวถึง ห้า คน ก็ได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก นะคะ เชิญชวนนักศึกษาทั่วประเทศให้มาร่วมเดินขบวนรณรงค์ให้ผู้ขับขี่ยวดยานพาหนะใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวัง มีสติไม่ประมาท โดยวันนี้ในช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาที่สยามสแควร์ค่ะ นักศึกษาที่สนใจมาร่วมเดินรณรงค์ก็ต้องแต่งชุดดำนะคะ เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้แก่ผู้เสียชีวิตและสามารถมารวมตัวกันที่บริเวณใต้อาคารเฉลิมพระเกียรติ สรสี่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขน ตั้งแต่ เก้านาฬิกาค่ะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งคดีนะครับนั่นก็คือคดีปล้นบ้านของคุณสุพจน์ ทรัพย์ล้อมปลัดกระทรวงคมนาคมนะครับหลังจากที่จับกุมโจรที่ไปปล้นได้แล้วก็อ้างถึงตัวเลขจำนวนเงินที่อาจจะไม่ตรงกันกับเจ้าของบ้าน
ค่ะ อืม
จนท้ายที่สุดนำมาสู่การตรวจสอบจากปปชนะครับโดยเฉพาะประเด็นการร่ำรวยผิดปกตินะครับซึ่งล่าสุดก็มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินโครงการสัมปทานรถไฟฟ้าปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับหลังจากที่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากการตรวจสอบสายรัฐธนบัตรซึ่งถูกปล้นไปจากบ้านของปลัดกระทรวงคมนาคมครับ เส้นทางการเงินที่ไม่ปกติซึ่งอาจจะเข้าข่ายร่ำรวยผิดปกติของปลัดกระทรวงคมนาคมอย่างนายสุพจน์ทรัพย์ล้อมกำลังถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชตรวจสอบหลังพบข้อมูลการตรวจสอบสายรัฐธนบัตรซึ่งอายัดมาจากตำรวจจำนวน สิบแปดล้านหนึ่งแสนบาทอาจจะไปเชื่อมโยงกับบริษัทเอกชนสามแห่งที่เคยเกี่ยวข้องกับการประมูลงานในกระทรวงคมนาคมโดยนายกล้านรงค์จันทิกรรมการปปชและโฆษกปปชได้กล่าวว่าผลการตรวจสอบสายรัฐธนบัตรพบว่า เป็นของห้าธนาคารนะครับและมีข้อมูลเชื่อมโยงกับบางบริษัทที่เข้าประกวดราคาและตกลงทำสัญญาสัมปทานรถไฟฟ้ากับกระทรวงคมนาคมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อบริษัทหรือนักการเมืองที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้ได้เบื้องต้นคณะอนุกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริงของปปชได้ส่งหนังสือไปให้ธนาคารทั้ง สี่สิบสอง แห่งเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินดังกล่าวและได้รับรายงานตอบกลับมา ยี่สิบเจ็ด แห่งแล้วผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าขณะนี้คณะอนุกรรมการไต่สวนได้ตรวจสอบหลักฐานและได้ข้อมูลมากพอที่จะระบุว่าเงินสดของกลางที่พบในบ้านนายสุพจน์ทรัพย์ล้อมไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทเป็นเงินที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งซึ่งเป็นคู่สัญญากับกระทรวงคมนาคมถอนออกมาภายในวันเดียวซึ่งคณะอนุกรรมการจะเร่งตรวจสอบให้ลึกลงไปอีกว่าในช่วงวันเวลาดังกล่าวมีการประมูลโครงการใดๆของกระทรวงคมนาคมที่สำคัญอีกบ้างเพื่อที่จะหาความเชื่อมโยงและยืนยันว่าผลการตรวจสอบในเรื่องนี้ไม่ได้ทำให้สัญญาโครงการของบริษัทดังกล่าวที่ทำกับกระทรวงคมนาคมนั้นเป็นผลโมฆะนะครับแม้ว่าปปชยังคงเก็บข้อมูลในเรื่องนี้เป็นความลับแต่ว่าก่อนหน้านี้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีเคยเปิดเผยในเรื่องนี้กลางที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมาแล้วโดยได้แย้มถึงข้อมูลสำคัญของเรื่องนี้ที่เชื่อมโยงกับนักการเมืองบางรายและสัมปทานโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงและสายสีเขียวมาแล้วอย่างไรก็ตามในตอนนี้ปปช ก็กำลังรอให้นายสุพจน์เข้ามายื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินตามมติของปปช โดยจะครบกำหนดภายในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อใช้หลักฐานให้ปปชตรวจสอบภายใน สาม ประเด็นก็คือร่ำรวยผิดปกติปกปิดบัญชีทรัพย์สิน และทุจริตต่อหน้าที่แต่ว่าจนถึงขณะนี้นายสุพจน์ยังไม่ได้เข้ามาแจ้งบัญชีทรัพย์สินแก่ปปชแต่อย่างใด เช่นเดียวกับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงประเด็นร่ำรวยผิดปกติของนายสุพจน์ชุดกระทรวงคมนาคมที่มีนายธงทองจันทรางศุเป็นประธานคณะกรรมการที่กำลังรอข้อมูลเพิ่มเติมจากนายสุพจน์หลังจากที่คณะกรรมการชุดนี้มีหนังสือคำสั่งให้ปลัดกระทรวงคมนาคมเดินทางมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในช่วง สิบสี่นาฬิกาของวันนี้โดยนายธงทองบอกว่าล่าสุดคณะกรรมการได้รับแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรจากนายสุพจน์ว่ายังไม่สามารถเดินทางมาให้ข้อมูลได้เนื่องจากติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศและจะเดินทางกลับมาภายในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ มีรายงานเพิ่มเติมว่านับตั้งแต่ถูกย้ายมาช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีนายสุพจน์ยังไม่เคยเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ราชการตามคำสั่งโยกย้ายเลยแม้แต่วันเดียวเพราะปลัดกระทรวงคมนาคมได้แจ้งขอลาราชการต่อนายบรรทูลสุภักวณิชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยอ้างว่าต้องค้นหาเอกสารไปชี้แจงต่อคณะกรรมการชุดต่างๆที่เข้ามาตรวจสอบคดีเรื่องที่ตนนั้นโดนปล้นเงินจำนวนมหาศาลครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเราจะไปดูหลาย ๆ จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ที่เจอกับพายุรุนแรงแล้วก็คลื่นที่ซัดสูงอยู่ตอนนี้จนทำให้ชาวบ้านหลาย ๆ คนต้องอพยพบ้านเรือนหนีไปอยู่ที่อื่นแล้วนะคะ สักครู่กลับมาติดตามกันค่ะ
คุณผู้ชมคะ ครั้งก่อนเราได้รู้แล้วนะคะว่า TrueMove H สาม จี Plus นั้นดียังไงสำหรับวันนี้ซีมีโปรโมชั่นใหม่เหมาะมาก ๆ กับคนที่ใช้สมาร์ทโฟนเลยล่ะค่ะสำหรับคนที่ทั้งโทรทั้งเล่นเน็ตผ่าน TrueMove H สาม จี Plus ซีว่าโปรเขาเนี่ยคุ้มมาก ๆ เริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยสำหรับลูกค้า TrueMove หรือลูกค้าค่ายอื่น ๆ ที่ยังอยากใช้เบอร์เดิมอยู่สามารถติดต่อได้ที่ True Shop ทุกสาขาเลยนะคะ สู่ชีวิตอิสระจากเครือข่าย สาม จี Plus ที่ครอบคลุมมากที่สุดจาก TrueMove H สาม จี Plus
ความสุขของคุณสำคัญสำหรับเราเสมอ True You จึงมอบ True Card บัตรสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า True ทุกคน
หน้าแบบไร้พ่ายอย่างเอิญอยู่กับที่ไม่ได้หรอกค่ะ เราต้องออกไปลุยกันเยอะๆ ได้ซิม TrueMove H สาม จี Plus มาใช้ ชีวิตมีอิสระมากขึ้นเยอะเลยค่ะ ได้เล่นเน็ต สาม จี Plus เร็วแรงถึง สี่สิบสอง เมกฟรีหนึ่งกิกกับ Wi-Fi ฟรีๆหนึ่งเดือน เวลาติดต่องานหา reference นอกบ้านก็สะดวกมากเหมือนได้ของขวัญกล่องใหญ่เลยค่ะ
วันนี้ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า True You ความสุขแบ่งปันกันได้ไม่รู้จบ
ทรูปลูกปัญญา .com คลังความรู้คู่คุณธรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ขยายเวลาให้คุณได้ตกตะกอนความคิด อวดคลิปสร้างสรรค์ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ กับโครงการประกวด สร้างคลังความรู้กับ ทรู ปลูกปัญญา ดอท คอม ครั้งที่สอง ภายใต้หัวข้อวิดีโอสร้างสรรค์แบ่งปันความรู้ ชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมทุนการศึกษากว่า หนึ่ง ล้านบาท ในการแข่งขันประเภทที่หนึ่ง ประเภทกลุ่มสาระการเรียนรู้ และประเภทที่สอง ประเภทส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น สมัครและอัปโหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม คลังความรู้ดิจิทัล แบ่งปันความรู้สู่กันและกัน
ค่ะถึงแม้ว่าตอนนี้คลื่นยักษ์ที่ซัดถล่มภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะอ่อนกำลังลงแต่ว่าสถานการณ์ก็ยังไม่ถือว่าน่าไว้วางใจนะคะชาวบ้านหลายคนโดยเฉพาะที่ชุมชนบ้านแหลมตำบลตะลุมพุกที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยก็อพยพย้ายที่อยู่กันไปแล้วก็ยอมที่จะเข้าไปอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนเพื่อความปลอดภัยถึงแม้ว่าพวกเขาอาจจะต้องโดนดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกก็ตามนะคะเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดล่าสุดกันกับ
ไปทะเลแบบเจองี้กันเนาะ
เจอขึ้น
ผู้สื่อข่าวของเราคุณอมเรศธรรมสูรายงานมาจากนครศรีธรรมราชนะคะคุณอมเรศเชิญเลย
คือ มันจะหาแบบหาที่อยู่ที่ว่ามันเหมาะๆตั้งไง
เออ
ค่ะ
เนาะ
เออ
สวัสดีครับจาก
ค่ะ
วาง
สถานการณ์คลื่น
ลืมรถไอ้นั่นไอ้
มรสุมซัด
ไม่
เรือถึงก็ต้องเข้า
บริเวณ
เออ
ฝั่งกันนะ
ชายฝั่งปากพนังบริเวณที่หมู่สองหมู่สามนะครับ
เลยน้ำ
พัดแล้ว
ค่ะ
ทะเล
ทำให้ตอนนี้
ชายฝั่งไม่มีเลยอ่ะ
ชาวบ้านต้อง
พัด
เป็น
ทำการ
ถึงฝั่งนั่นเลย
อะไร
รื้อบ้านจำนวนสิบสี่หลังครับ
นะสมัยนี้ไปทะเลแท้นะ
อืม
โดยชาวบ้านบอกว่าไม่สามารถอยู่ต่อได้แล้ว และไม่มีที่จะอยู่ โดยเฉพาะอุปกรณ์ กระเบื้องหรือว่าเป็นไม้ที่ที่รื้อออกมานั้นไม่มีที่จะวางแล้ว
น้ำดังนั่นน่ะ ไปทะเล
เพราะว่าไม่มีที่จริงๆ ถูกคลื่นซัดมาหมดแล้วครับ
ค่ะ
โดยสถานการณ์ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ
เที่ยวก็เที่ยวไม่ได้อีกแล้ว
อืม
ป่าไม้จังหวัดนครศรีธรรมราชก็เดินทางเข้าไปตรวจสอบ
กล้าลงไหม
สำรวจพื้นที่ป่าชายเลนฝั่งตรงกันข้ามนะครับ
น่ากลัวตายทะเล
และก็อนุญาตให้จำนวน สิบสี่ ครัวเรือนที่บ้านเสียหายทั้งหลังเข้าไปอยู่ชั่วคราวครับ
แต่นี่สมัยก็สึนามิแก้ว
อ่า
อืม
ก็คือยังตรวจศึกษาวันยังไงต้องรอให้คณะรัฐมนตรี
หนีก็หนีไม่ทัน น้ำมันท่วมหัวอยู่จะหนีไงเนี่ย
พิจารณาอีกครั้งครับเบื้องต้นก็คือให้ สิบสี่ สิบสี่ ครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบเข้าไปอยู่ก่อนครับผม
ครับในการเข้าไปอยู่เนี่ยชาวบ้านเขาอยู่กันยังไงฮะต้องไปปลูกสร้างบ้านเองหรือว่าทางเจ้าหน้าที่มีการประสานขอความร่วมมือให้กับบริษัทห้างร้านมาช่วยสนับสนุนค่าใช้จ่ายตรงนี้ไหมฮะ
เบื้องต้นก็คืออุปกรณ์ต่างๆที่รื้อมาจากบ้านหลังเก่าที่อยู่ชายทะเลครับ ไปปลูกสร้างเป็นชั่วคราวบริเวณริมแนวถนนนะครับ